คุณเคยได้รับข้อความแปลกๆ ให้กดลิงก์ไหม หรือมีคนแอบอ้างเป็นธนาคารโทรมาขอรหัส OTP ปัจจุบันไซเบอร์หรือ Cyber Security เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก โดยเฉพาะ scammer หรือมิจฉาชีพออนไลน์ วันนี้เราจะมาดูวิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันเราให้ปลอดภัยจาก scammer scammer คืออะไร scammer คือผู้ที่ใช้ช่องทางออนไลน์หลอกลวงเอาข้อมูลของเรา หรือไม่ว่าจะเป็นเงินของเรา รูปแบบที่พบบ่อยได้แก่ ส่งลิงก์ปลอมเพื่อให้กรอกข้อมูลหรือว่ารหัสผ่าน โทรแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐขอรหัส OTP หลอกลงทุนผลตอบแทนสูงเกินความเป็นจริง หรือแกล้งเป็นเพื่อนเพื่อขอโอนเงินช่วยเหลือ รวมทั้งปลอมหน้าเว็บเพื่อซื้อขายสินค้าที่ไม่ได้ส่งจริง หากเราหลงเชื่อทำให้เงินในบัญชีของเราสูญหาย ข้อมูลส่วนตัวถูกขโมย หรือบางรายอาจถูกนำข้อมูลไปเปิดบัญชี หรือทำอาชญากรรมแทน ดังนั้นการรู้เท่าทันคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด วิธีป้องกันตัวจาก scammer 1. ไม่กดลิงก์แปลกๆ หรือว่าข้อความที่ส่งมาให้ทำทันที 2. ไม่บอกรหัสผ่าน OTP หรือว่าข้อมูลส่วนตัว แม้จะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ 3. ตั้งรหัสผ่านที่รัดกุม เปิดใช้งาน 2FA หรือว่าการยืนยันตัวตน 2 ชั้น 4. ตรวจสอบชื่อบัญชีคนโอนผ่านเว็บ ตรวจสอบบัญชีมิจฉาชีพ 5. เวลามีข้อเสนอที่ดีเกินจริง เช่นลงทุนได้กำไรเร็ว ให้สงสัยไว้ก่อน 6. การซื้อของออนไลน์ควรเลือกร้านที่มีรีวิว และช่องทางการติดต่อที่ชัดเจน ข้อสุดท้ายใช้แอนตี้ไวรัสหรือโปรแกรมป้องกันมัลแวร์ scammer อยู่รอบตัวเราและจะใช้วิธีหลอกลวงหลายรูปแบบ การป้องกันที่ดีที่สุด คือไม่ประมาท ตรวจสอบก่อนเชื่อ และรักษาข้อมูลส่วนตัวให้ปลอดภัย หากพบเหตุการณ์ที่น่าสงสัย ควรหยุดเช็คและแชร์ความรู้รอบข้างให้คนใกล้ตัวเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ อย่าลืมนะคะ ออนไลน์อย่างปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเอง